นี่ไปดูมิตซูครับ เข้ามาที่อู่ ดวงจักรมอเตอร์หัวหินเนี่ย ตัวนี้มันจิ๊ปมิตซูไหม ฮะ ฟอร์ดเหรอ อุ้ย <coughs> ตามันบุ๋มเข้าไปข้างในนี่มันรุ่นเดียวกับ ที่อยู่หัวหินไหม โอ้ยรุ่นนี้แพงดิ โอ้ โหเครื่องเดิมด้วย ยอด อันนี้อะไรเนี่ยถังน้ำมันนะ ไดนี้น่าจะเป็น24ป่ะ ตัวมันเริ่มเลย ยอด โอ้ไม่รักจริงนี่ไม่ได้อะเนี่ยโอ้โห อันนี้ซื้อมาแพงด้วย โอ้คันชักคันส่งอะไร นี่อะไรวะเนี่ย หม้อน้ำเหรอ เกียร์มี3ก้าน น่าจะแยกกัน เกียร์หลัก เกียร์ slow four low four high สภาพ ไอหม้อพักน้ำเขา ของเดิมเขาเลยปะ ไม่ใช่อ่ะ เอาไว้ข้างหน้า รุ่นนี้แพงนะเนี่ย
ไม่มีทะเบียนด้วย
ผมเคยถามจำได้ว่าไฟมันบุบเข้าไปข้างในอ่ะ มีคนเขาขี่มาแล้วมาเจอที่ จอดเติมน้ำมันที่ เชลลองถามดู400,000นะ ใช่ครับ แต่มันสวยกว่านี้นะครับ รุ่นเนี้ยจำได้ว่าไฟมันบุบ
เมื่อเช้ารถทุกแรงยังบอกว่าแพงที่เขาขายกันมันอยู่เท่าไหร่ไม่เห็นช้าเพราะว่า แสนกว่าบาทนี่แหละ ขับสวยสวยแล้ว
จิ๊บมิตซูมันข้างหน้ามันเป็นรูปเหมือนมิตซู ถ้าจิ๊บ
มีกา
อันนี้jeep Ford
ญี่ปุ่น
ดูยังไงอะครับ
มิตซูมันเป็นรถญี่ปุ่นนะ แต่มันทำเลียนแบบกันแล้วมันมีมหินทรารถของไอ้นั่นเองของอินเดีย
อ๋อ
มันก็ทำแบบคล้ายกันเนี่ย
เหรอแล้วของวิลลี่อะครับวิลลี่นี่ของอเมริกา
วิลลี่ก็ของไอ้กันนี่แหละ
อ๋อ
jeep Ford Jeep Willys ของอเมริกา
อ๋อ อ๋อหน้าตามันจิ๊ปฟอร์ด
แล้วมันยังมีอะไร M38
อ๋อไอ้
M
ไอ้นั้นสิงห์ทะเลทรายใช่ไหม
M42 อะไร
สวยอะนะ
ที่ต้องไป โน่นศาลเฮียเคียงข้างปั๊มเชล
<laughs> ถ้าเป็นพวกจิ๊บทะเลทรายนี่มันเป็นปีกนกไปแล้วใช่ไหม ปีกนก
ปีกนกแค่กระปิแล้ว
แต่ก่อนจิ๊บพวกนี้นี่อยู่ในค่ายนเรศวรเพียบเลยนะ จิ๊บเมซู เพียบเลย
ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยที่ก่อนแบบเนี้ย มีเสากระจกก็ติดเรียบร้อยแล้วทามีผมไปซื้อที่เขื่อนเพชร 6,000 เอง
โอ้
สมัยก่อนนะ
โห
แล้วเอามาขับใช้อยู่ตั้งนาน
6,000ผ่านมาแล้วสักเท่าไหร่ครับ50ปีเลย
ตอนที่ผมก่อนจะมาใช้เลนแล้วใช้ไอ้นี่ก่อน
อ๋อ
3,000นะ
อันนี้มันมาก่อนนะ มาก่อนนานไหมครับ
รู้สึกจะนานเหมือนกันนะ
เหรออืม ส่วนมากมันอยู่กับ ทหารกับตำรวจ
ยางเนี่ย ขับมาถึงก่อนจะถึงสนามบินตอน แถว อะไรแถวโรงงานตอนนั้นตอนมันมีโรงงานสับปะรดขับมามันหมุนปุ๊บมากลับไปกรุงเทพอีกโดนฝนน่ะ
อ๋อ <laughs> โอ้
มันลื่น
ยางดอกนี้มันต้องวิ่งอยู่ในป่านะ
มันกินแค่ดินแค่สันเนี่ยนะ
เนี่ย เออมันต้องวิ่งในป่าอย่างเดียวที่ ไม่วิ่งถนนดำเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรครับ ดอกอย่างนี้
บ้าน
เออ ดอกเป็นเหมือนกับ original ของมันอะ ต้องเป็นดอกอย่างเงี้ย
ตอนก่อนรถทหารก็จะได้ใช้เนี่ยดอกเนี่ย
ใช่ ก็มีแต่ดอกอย่างนี้แหละ
ตอนผมใช้เนี่ยก็ แบบไปรู้จักกับแบบรู้จักกับทหารอะไรมันเลยเข้าเอายางเข้ามามันจะตีกาตรงจับตรงเนี้ย
โอ้โห
ตีกาแล้วมันเด็กเขาไปตีเป็นรูปกงจับ
เหรอ
แล้วเสร็จแล้วเราพอเราใช้เราใกล้หมดดอกเราก็ส่งคืน
<laughs>
ต้องส่งคืนหลวง
อืม อันนี้เขามาซ่อมอะไรอะครับคันนี้
ทำเบรก
ทำเบรก
แล้วพวกเปลี่ยนพวกซีลอะไรด้วย
อืม เขายกขึ้นมาหรือว่ามันสูงขนาดนี้อยู่แล้วครับ
สูงขนาดนี้
เหรอ อืม โอ้นี่ เจาะเจออะไรพรุนไปหมดเลยนะเนี่ย
เขามาทำก็ เพียงเขามาทำก็น่าจะติดอะไรอะไรแล้วก็มาทำ
ต้อง ต้องไปทำสีอีกนะ
ใส่เบาะหลังนะ
อ๋อ
เบาะหลังมันจะ ยกขึ้นได้ทีนี้มันก็จะกลิ้งนะ
อืม
พับมา
อีกแสนหนึ่ง จบเปล่าไม่รู้ โอ้ใส่ของ
ซื้อมา180,000ซ่อมไปตก200,000แล้วเนี่ย
ฮะ
ซื้อทั้งซ่อมหมดไป ร่วม200,000แล้ว
เออ
ไอ้jeep Ford เนี่ยมันเปิดนี่ไม่ได้แต่เป็นวิลลี่เปิดได้
อ๋อเออใช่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  อ๋อเออ ไอ้จิ๊บหน้ากบมันก็เปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้
หน้ากบอ๋อ อ๋อฟอร์ดนี่เปิดไม่ได้มันเต็มเต็มอย่างนี้เลย
แต่หน้ากบมันน่าเล่นกว่าพวกนี้นะ
เออสวย ไอ้อันดำๆนี่คือถังน้ำมันมันใช่ไหม
ถังน้ำมัน
อ๋อมาวางอยู่ตรงนี้เลย
นั่นครับถังน้ำมัน
ไอ้สองแกนเนี่ยคือ four low กับ four high
อืม
เขาแยกกันเลยอ๋อ อ๋อก็เหมือนรถแลนนะ รถแลนก็แยกกัน
เนี่ย
สูงสูง high low ต่ำป่ะ
นี่หายพอตกลงมาเป็นหาย
อ๋อ
แล้วถ้า ตกลงมาเป็นหายถ้าจะโลถ้าจะโลอันนี้ลงอันนี้ก็ขึ้น
อ๋อไอ้นั่นมันกระเด้งขึ้น
ไม่ไอ้ตกขึ้นตกขึ้นสลับกัน
อ๋อสลับกัน
ถ้าเป็นโลนะ
อ๋อมันสลับ
อันนี้ลงอันนี้ขึ้น
อ๋อ
ถ้าวิ่งธรรมดาก็แบบนี้
อ๋อ เออก็ แปลกดีเป็นแบบรถจี๊ป
คือพอวิ่งไปจะเป็นลงหายก็ตกแค่ลงแค่อันเดียว
ไอของรถแลน four high นี่มันจะกดลง four low จะดึงเข้าตัว อืม โอ้
พวงมาลัยโดยมากจะผูก
ฟรีมากเลย อืม ฟรีฟรีฟรีที่เราทำได้ไหมครับ
ทำได้แต่ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรมันไม่ค่อยมีแล้วพวกเฟืองพวงมาลัยอะไร
เหรอ ของผมมันก็ฟรี โอ้แต่มันไม่เยอะขนาดนี้นะ มันฟรีเยอะมากเลย
รถแรงฟรีทำได้
เหรออ๋อ ผมมาขับชินไปแล้ว เพื่อนขับไม่ชินมันโอ้โหมันส่ายเป็นงูเลยตอนแรกๆพอรู้พอเริ่มได้แล้วเออโอเค อ่าใช่ บอกโอ้โหเหรอ บอยจะ เออ
อ๋อต่อไปจะไปไหนครับป่า
<laughs> ไม่รู้
แต่เขาก็เก่งนะ
ฮะ
เขาก็เก่งก็ขับได้แล้ว
เออใช่ได้ ชอบขับรถ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไปด้วย <laughs> ด้วยกันนะ ขับรถชอบขยันขับรถจริง
แต่เขาไม่เล่นรถพวกนี้เลย
ใช่ครับ เจ้าของรีสอร์ทอยู่แก่งกระจานเนี่ย ใช้แต่รถเก๋งทั้งบ้านทั้งหมดเลย ชอบความเร็ว ไม่ชอบโฟวินเลย นี่ซื้อรถวิบากมาชักจะชอบเลย <laughs> มาเข้าป่าบ่อยๆ <laughs> ชักจะเล็งแคริบเบียนนะ <laughs> เออ ชักจะมันนะ ปกติเขาชอบความเร็ว ขับรถเร็ว พาเข้าป่าหลายทริปแล้วชักจะติดใจ โอ้นี่ติดพวงมาลัยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปทำอะไรครับ
นี่ใส่เนี่ย ใส่น้ำก่อน
หม้อน้ำ แล้ว ไฟไปทำที่ไหนครับไฟ อ๋อ
ก็วันนั้นไปเอาไปให้เขาทำที่ว่าเปลี่ยนแผงฟิวเปลี่ยนอะไรมาเนี่ย
อ๋อ
ตอนนั้นผมทำก็สวิตช์ไฟเลี้ยวให้แล้วก็ให้ไปให้เขาต่อ
เออ
ก็ไฟหน้าไฟอะไรให้มันสูงต่ำได้เลยไปเลย
<laughs> มาแล้ว พวงมาลัยมาแล้วนะครับนี่ โอ้แน่นปึ๊กเลยพวงมาลัย อ่า คันเร่ง เบรกคลัตช์มาแล้วนะครับ คันเร่งเบรกคลัตช์มาเรียบร้อย
ทั้งสมุยมีรถแรงไหมจ๊ะ
โอเค เจออยู่คันหนึ่งครับ
มีอยู่คันก็ชอบลงเฟซให้
ใช่แต่เขา มีแต่กระดองเป็นของแลน ช่วงล่างเป็นทูเปอร์หมดเลย
อ๋อเอากระดองแรงข้อ
ใช่
ผมว่าดูมันทำแม่งทำแม่งอยู่นะ
อ่า
ผมก็มองไอ้รถคันนี้แม่งแปลก
เออมันเตี้ยเตี้ยมันแปลกๆเลยโอ้ เอามา
ๆสมุยมากมันเล่นพวก หัวเรือก็พาฝรั่งขึ้นเขานะ
ใช่
รถสองแถวอะ
คันเร่งนะเรียบร้อยครับ เร็วครับ ทำไปเรื่อยๆครับอันนี้ อัปเดต Land Rover Series 1 ใส่หม้อน้ำของอะไรอ่ะ
อีซูซุ
อีซูซุ
อืม นะพิกอัพเลยนะใส่
นี่พอทำเสร็จแล้วก็ต้องไปทำสีใหม่อีกรอบหนึ่งเก็บสี
อืม หมดเลยไง <laughs> ธรรมดามันต้องวางเรียบร้อยก่อนแล้วรื้อ
นะ
เก็บ
มันจะได้ตีเข้าพอดีอะนะ
ทำอย่างนี้มันข้ามขั้นตอน
อืม
<laughs> สีหมด ร้อยเลยนะ
ธรรมดาก็ต้อง วางไอ้พวกนี้ให้เสร็จเรียบร้อยวางเครื่องแล้วก็มันจะไปรื้อชุบใหม่
อืม
แล้วก็รื้อมาใส่
ออกไม่ได้เลยฟู่ฟู่หมดเลย
อืม ออกก็ลำบากอีก นี่หม้อน้ำอยู่นี่ โอ้โห เฟี้ยวเลย